皆さんこんにちは
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการ いきいき日本語
คณะศิลปศาสตร์สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ
何をしますかวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
ในวันนี้นะคะเราจะมาสอนคำศัพท์ง่ายๆในชีวิตประจำวันในหมวดหมู่ของเครื่องใช้ไฟฟ้ากันค่ะ
ถ้างั้นเรามาเริ่มเข้าสู่คำศัพท์กันเลยค่ะฮาจิเมะมาโช
เย้ เทเลปิ เทเลปิ โทรทัศน์
คาเมล่าคาเมล่ากล้อง
ฟาง ฟาน พัดลม
ฮีตะฮีตะฮีเตอร์
เลโซโค เลโซโค ตู้เย็น
เฮอาโดไลยะเฮอาโดไลยะไดร์เป่าผม
เดนวะ เดนวะ โทรศัพท์
ซูมาโฮซูมาโฮสมาร์ทโฟน
เต้นขิกกะมะ เต้นขิกกะมะ หม้อหุงข้าวไฟฟ้า
ราจิโอ ราจิโอ วิดีโอ
องซุยกิ องซุยกิ เครื่องทำน้ำอุ่น
เซนตาคุกิ เซนตาคุกิ เครื่องซักผ้า
สเตอริโอ สเตอริโอ เครื่องเล่นเสียง
บิเดโอคาเมรา บิเดโอคาเมรา กล้องถ่ายวิดีโอ
คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์
ไคจูเดงโถ ไคจูเดงโถ ไฟฉาย
โซจิกิ โซจิกิ เครื่องดูดฝุ่น
เดงกิไอลง เดงกิไอลง เตารีดไฟฟ้า
パソコン パソコン โน้ตบุ๊ก
โจซุยกิ โจซุยกิ เครื่องกรองน้ำ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ ยี่สิบ คำ ทุกคนเก่งกันมากเลย上手になりますね
そうですよね。よくできました。ใช่ค่ะ ทุกคนเก่งกันมากๆเลย ในเมื่อคำศัพท์จบก็หมดเวลาของพวกเราซะแล้วสิ
งั้นพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ じゃあまたね。
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆนะคะ